มีอำนาจบริหารในมือแปลว่าเราจะมีงบประมาณกว่า สามจุดแปด ล้านล้านบาทมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนมีข้าราชการในมือกว่าหนึ่งล้านคนนะครับที่จะมาปรับแนวความคิดปรับแนวทางปรับกระบวนการเพื่อให้ข้าราชการรับใช้ประชาชนมากยิ่งขึ้นมีหัวจิตหัวใจในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนเราจะบริหารจัดการรัฐอย่างโปร่งใส ใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่ากับพี่น้องประชาชนไม่เอาแต่สร้างไม่เอาแต่หาหัวคิวไม่หาเงินทองแต่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงยกตัวอย่างเช่นบนถนนเส้นนี้นะครับเราไม่มีขนส่งสาธารณะดีๆเลยด้วยซ้ำนะครับเรามีรถสองแถวนะครับแต่ว่ารัฐไม่อุดหนุนรัฐไม่เหลียวแลรัฐปล่อยให้เขาให้บริการไม่ว่าบริการจะเป็นอย่างไร สิ่งที่รัฐบาลประชาชนสามารถทำได้นะครับจริงๆการอุดหนุนผู้ประกอบการรถรถสองแถวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยไม่ใช่เรื่องที่ใช้เงินเยอะเลยนะครับเราสามารถซื้อรถตู้ราคาคันละสามล้านบ้างห้าล้านบ้างให้ผู้บริหารได้ทำไมจะซื้อรถเมล์ดีๆมาให้บริการกับประชาชนไม่ได้ เราสามารถอุดหนุนรถโดยสารช่วยผู้ประกอบการให้มีรถโดยสารดีๆให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการในราคาถูกและปรับสายรถเมล์รถสองแถวให้เป็น feeder ไปสู่รถไฟฟ้าเข้าสู่ระบบขนส่งสาธารณะทำให้พี่น้องไม่จำเป็นต้องกู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถการจราจรจะไม่ติดขัดพี่น้องไม่ต้องเสี่ยงตายบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ด้วยความเร็วหรือการใช้มอเตอร์ไซค์ซึ่งอาจจะตกท่อนะครับ ดินอะไรต่างๆมันอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากทำบริการสาธารณะให้ดีเราอยากมีขนส่งสาธารณะให้พี่น้องประชาชนเพราะการลงทุนกับขนส่งสาธารณะทุกคนได้ประโยชน์นะครับการใช้เงินรัฐไปกับการลงทุนในการขนส่งสาธารณะหรือพูดง่ายๆว่ารถเมล์เนี่ยแหละครับเปลี่ยนรถสองแถวให้เป็นรถเมล์ดีๆเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนได้ประโยชน์ไม่ว่าท่านจะมีรถหรือไม่มีรถ แน่นอนนะครับคนที่ไม่มีรถสามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะได้โดยไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถไม่ต้องเสี่ยงตายบนท้องถนน ส่วนคนที่ยังจำเป็นต้องขับรถอยู่ไม่ว่าบ้านท่านจะอยู่ในหลืบซอกตอกซอกซอยขนาดไหนหรือต้องไปส่งลูกก่อนไปโรงเรียนถนนก็จะโล่งขึ้นนะครับถ้าเกิดคนส่วนหนึ่งหันมาใช้ขนส่งสาธารณะแต่ทุกวันนี้ระบบขนส่งสาธารณะไม่ได้รับการเหลียวแล สมัยที่แล้วพรรคประชาชนเป็นเสียงข้างน้อยพรรคประชาชนพยายามยื่นร่างพรบกระจายอำนาจขนส่งเพื่อให้รัฐบาลท้องถิ่นสามารถใช้เงินอุดหนุนมาให้บริการขนส่งสาธารณะสามารถกำหนดจำนวนเส้นทางความยาววิ่งจากไหนไปไหนบริการถี่บ่อยแค่ไหนโดยใช้เงินมาอุดหนุนได้ แต่ รัฐบาลสมัยนั้นเสียงข้างมากสมัยนั้นปัดตก ดังนั้นนะครับในการเลือกตั้งแปดกุมภานี้นะครับจึงสำคัญมากหากรัฐบาลประชาชนมีอำนาจหากพรรคประชาชนมีเสียงข้างมากอยู่ในมือการกระจายอำนาจไม่ว่าจะเรื่องของขนส่งสาธารณะหรืออีกหลายๆเรื่องจะได้รับการผลักดันผ่านสภาได้แน่นอนมีการจัดงบไปอุดหนุนแน่นอนมีการให้บริการที่ดีกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนแปดกุมภาให้โอกาสปัญญารัตน์เบอร์เจ็ดให้โอกาสพรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหกและการเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้กติกาของบ้านเมืองเป็นของประชาชนให้รัฐธรรมนูญเขียนโดยประชาชนและให้รัฐธรรมนูญทำเพื่อประชาชนมาช่วยกันนะครับวันที่แปดกุมภามีบัตรอยู่สามใบ ใบแรกสสเขตกาเบอร์เจ็ดส่งปัญญารัตน์ไปเป็นผู้แทนของพวกท่าน ใบที่สองเลือกพรรคให้พรรคประชาชนเข้าไปเป็นเสียงข้างมากให้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้รัฐบาลประชาชนมีอำนาจในการจัดสรรงบประมาณและข้าราชการมาทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนและสุดท้ายใบที่สามเห็นชอบให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ผู้สมัครของเราปัญญารัตน์นะครับคนนี้ผมและก็รังสิมันต์โรมสามารถการันตีได้นะครับว่ามีจิตใจร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มาเป็นพรรคก้าวไกลในอดีตที่ถูกยุบไปและปัจจุบันพรรคประชาชนก็ยังอยู่กับเรา ให้คนที่มีอุดมการณ์มาร่วมกันผลักดันนโยบายดีๆพรรคประชาชนมีนโยบายดีๆที่คิดมาอย่างดีสองร้อยหกนโยบายมีการอธิบายทั้งวัดจะทำอะไร ทั้ง why ทำไมต้องทำแล้วก็ทั้ง how จะทำอย่างไร เราคิดมาอย่างดีตกผลึกมาอย่างดีแต่สิ่งที่จำเป็นและในอดีตไม่เคยมีมีแต่คนหาเสียงพูดนู่นพูดนี่แต่เราต้องการเจตจำนงทางการเมืองมาผลักดันนโยบายดีๆมาแข่งกันที่นโยบายและจะต้องทำให้เกิดขึ้นได้จริงให้โอกาสพวกเราพรรคประชาชนได้ไปขับเคลื่อนนโยบายดีๆให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน สวัสดีครับชาวบางสีเมืองนะครับชาวตลาดชาวสยามนะครับบนรถแห่แห่งนี้นะครับมีผู้สมัครของเราเบอร์เจ็ดปัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์มีสสอดีตสสรังสิมันต์โรมแล้วก็มีผมสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒินะครับพวกเราทั้งสามคนเป็นอดีตสสจากพรรคประชาชนมาขอโอกาสพี่น้องประชาชนอีกครั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีนี้พิเศษยิ่งเพราะมีบัตรสามใบ แรกกาสสเขตเป็นตัวแทนของพวกท่านกาเบอร์เจ็ดส่งปัญญารัตน์ไปเป็นตัวแทนของพวกท่านใบที่สองกาพรรคให้โอกาสพรรคประชาชนให้โอกาสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิให้โอกาสรัฐบาลประชาชนไปบริหารประเทศและใบสุดท้ายบัตรประชามติให้โอกาสในการเห็นชอบในการที่จะมีคณะกรรมการมาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เกิดขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญโดยประชาชนเพื่อประชาชน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวตลาด ชาวสยามนะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาข้างเคียงนะครับ
ทำหนังสือขอไปแล้ว ทำแล้ว
เสียงที่พี่น้อง
ไปเดี๋ยวโทร
ได้ยินอยู่นี้นะครับผมรังสิมันต์โรมครับผมรังสิมันต์โรม
พูดเสร็จแล้วมา
วันนี้นะครับมาพร้อมกับปัญญารัตน์ เบอร์เจ็ดปัญญารัตน์เบอร์เจ็ดนะครับและอาจารย์สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิที่เพิ่งปราศัยไปเมื่อสักครู่นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านคมนาคม พี่น้องครับ เหมือนที่อาจารย์สุรเชษฐ์ว่า ทุกพรรคหาเสียง แต่เราก็เจ็บช้ำมาหลายๆ ครั้งว่าไอ้ที่หาเสียงกับที่ทำมันไม่ตรงปกมันไม่เหมือนที่ว่ากันเอาไว้
ที่สำคัญหาเสียงไปแล้วใครจะทำพรรคประชาชนเราเพิ่งเปิดตัวคนที่จะเข้าไปทำงานบริหารประเทศรวมกันนะ ราวราวสี่สิบคน นี่คือความพร้อมของพรรคประชาชนที่เรายืนยันกับพี่น้องว่าพรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นพรรคการเมืองเด็กพรรคการเมืองที่ไม่มีความพร้อมพรรคการเมืองที่เขี้ยวไม่ลากดินเรายืนยันว่าเราพร้อมทำงานอย่างตรงไปตรงมาแต่เราไม่พร้อมที่จะทุจริตเราไม่พร้อมที่จะโกงชาติเราไม่พร้อมที่จะหักเหลาหรือตระบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมรังสิมันต์โรม พี่น้องอาจจะจำได้ว่าสิ่งที่ผมพยายามผลักดันมาโดยตลอดคือปัญหาสแกมเมอร์ ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์กับปัญหากัมพูชาเป็นสิ่งที่แยกจากกันออกไม่ได้ฮะ พี่น้องจำได้ไหมครับไม่นานมานี้เรามีการสู้รบกันตามแนวชายแดน ระหว่างฝ่ายไทยและกัมพูชาเราพยายามปกป้องบูรณาภาพแห่งดินแดนเราพยายามปกป้องคนไทย แต่ถามว่าอาวุธของฝ่ายกัมพูชาที่ถูกค้ำจุนโดยระบอบฮุนเซนอาวุธเหล่านั้น ได้มาอย่างไร เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้เงินของกัมพูชาที่ได้มาจากสแกมเมอร์คิดออกมาเป็นนะฮะผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยอาจจะเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชาทั้งประเทศ เงินเหล่านี้ถูกเอาไปใช้เพื่อซื้ออาวุธแล้วมารบกับเราเอามาทำร้ายคนไทยเอามาละเมิดคนไทย ดังนั้น วันนี้สิ่งที่พรรคประชาชนประกาศจะให้ความมั่นคงตามแนวชายแดนเกิดขึ้นจริง ถ้าเราอยากให้ความมั่นคงตามแนวชายแดนเกิดขึ้นจริงไม่ใช่การใส่ร้ายแต่การลงมือทำและการลงมือทำที่ว่าคือการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างแท้จริง พี่น้องจำได้ไหมครับถ้าพี่น้องเคยดูผมอภิปราย ผมพูดถึงตัวละครคนหนึ่งคือนายเบนสมิธเบนสมิธคนนี้มีเครือข่ายนักการเมืองมากมายหลายคนมีความเชื่อมโยงกับคนที่มีอิทธิพลจำนวนมาก และผมเชื่อจริงๆว่าคนคนนี้แหละครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน เป็นมือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเอาเงินมาฟอกในประเทศไทยจำนวนมหาศาล นี่คือการสถาปนาระบอบฮุนเซนในใจกลางประเทศไทยเอาเงินเหล่านี้ส่งกลับไปซื้ออาวุธให้กับกัมพูชาเพื่อมารบกับไทย ถ้าเราอยากจะปราบปรามถ้าเราอยากจะแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนสิ่งที่เราต้องทำคือทุบสแกมเมอร์ ทุบทำลายเครือข่ายไทยเทาจีนเทาและเขมรเทา พรรคประชาชนเรามีจุดยืนแบบนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่หาว่าเราเป็นพรรคการเมืองเพื่อใครก็แล้วแต่หาว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่ไม่เอาจริงเอาจังหรือไปด้อยค่าทหารคนเหล่านั้นกำลังโกหกพี่น้องประชาชน ผมยืนยันครับว่าเราเนี่ยนะครับถูกใส่ความถูกใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จมากมายเราคือพรรคการเมืองที่รักชาติเราคือพรรคการเมืองที่พิสูจน์ด้วยการทำงานแม้จะเป็นฝ่ายค้านแต่เราพิสูจน์ให้พี่น้องเห็นว่าเราพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริง อย่าให้ใครมาหลอกอย่าให้ใคร เอาช่วงการเลือกตั้งมาหลอกแล้วใส่ร้ายป้ายสีพรรคประชาชนต่างๆนานา พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นอกจากปัญหาสแกมเมอร์ที่พรรคประชาชนจะปราบอย่างถึงลูกถึงคนแล้ว ปัญหายาเสพติดก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ เราทุกคนรู้ครับ วันนี้อัตราการเกิดของประเทศของเราอยู่ที่ประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นบวกลบ คนที่ติดยาเสพติดคิดไปแล้วสองล้านคนฮะทั่วประเทศ ถ้าเราปล่อยปัญหาแบบนี้ต่อไปคิดว่าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ปล่อยปล่อยไปให้อยู่กันเป็นแบบปกติสุดท้ายประเทศของเราจะเป็นยังไงฮะลูกหลานเราจะเป็นยังไงฮะ ผมเองก็มีลูกสาวฮะผมเองก็เป็นห่วงและสิ่งที่ผมทำคือการส่งมอบอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกของผมให้กับคนในรุ่นถัดๆไป ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับการปราบปรามยาเสพติดที่เราจะใช้การยึดทรัพย์ เน้นไปที่การยึดทรัพย์เพื่อทำลายแรงจูงใจในการกระทำผิดกฎหมายของพ่อค้ายาของผู้ค้ายาเราคือเพื่อนกัน มากไปกว่านั้นพรรคประชาชนเราจะเน้นไปที่การปราบปรามแหล่งผลิตซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน ไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าคิดแบบนี้ฮะ ที่ผ่านมานโยบายยาเสพติดทุกพรรคการเมืองเหมือนกันหมดฮะ แต่เราต้องการทำลายตั้งแต่แหล่งผลิตเลยฮะ นี่คือความต้องการของพวกเรา และที่สำคัญพี่น้องปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้พี่น้องครับ ทุกพรรคการเมือง พรรคการเมืองหลักในประเทศนี้ ล้วนมีข้อคอรหาการคอร์รัปชันทั้งหมดครับ มีแค่พรรคการเมืองเดียว ที่ไม่เคยทุจริตพรรคการเมืองเดียวที่ไม่มีประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะเราคือพรรคการเมืองที่ไม่ได้ทำการเมืองด้วยการซื้อเสียง เราไม่ได้มีการจ่ายเงินเพื่อซื้อหัวคะแนน เราทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมาผ่านนโยบาย ผ่านการทำงานที่มุ่งมั่น ทำงานตั้งแต่หัวรุ่งยันเย็น นี่คือแนวทางของพวกเรา การที่เราไม่ต้องลงทุนการเมืองทำให้เราไม่มีแรงจูงใจที่จะไปหักหัวคิวโครงการต่างๆพี่น้องทราบไหมครับ วันนี้เริ่มมีการเก็บบัตรประชาชน เริ่มมีการสัญญงสัญญาว่าจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้ ตั้งแต่หลักร้อยไปจนหลักพัน ถามว่าคนที่ทำแบบนี้ มันก็คือพวกเทาๆคนที่ทำแบบนี้หมายความว่าถ้าเขามีอำนาจเมื่อไหร่เขาก็จะต้องไปถอนทุน เราอยู่กับการเมืองแบบนี้มานานแล้วเราอยู่กับการเมืองแบบนี้ที่ผ่านมาเขาไม่เคยพาประเทศไทยไปได้ไกลไปกว่านี้ ดังนั้นครับ วันนี้ถ้าเราอยากจะให้คุณภาพชีวิตของเราดีกว่านี้ประเทศไทยควรจะไปได้ไกลกว่านี้ เราต้องจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชัน การจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำให้พวกนี้ไม่สามารถมีอำนาจได้ เราต้องทำให้พวกนี้จะต้องรับผิดชอบทางกฎหมายและที่สำคัญคือการยึดอายัดทรัพย์อย่างถึงโลกถึงคน คนที่ทุจริตมีแรงจูงใจคือเรื่องเงินถ้าเราทำให้เงินที่เขาได้มาที่เขาอุตส่าห์เสี่ยงกฎหมายในรูปแบบต่างๆนะครับ สุดท้ายเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะปราบปรามสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแท้จริงดังนั้นครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันคือนโยบายของพรรคประชาชนและผมยืนยันว่าเราทำได้แน่นอน ดังนั้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ค่ะขอบคุณรังสิมันต์